สาวหลับลึกคิดว่าสามีมานอนคล่อมร่างก่อนจะนึกได้รีบร้องให้ญาติญาติมาช่วยทันทีตำรวจที่สพซับใหญ่ครับจะรับแจ้งวิทยุ191ว่ามีเหตุชายเมาสุราบุกเข้าไปในบ้านเพื่อนบ้านแล้วก็จะทําการข่มขืนหญิงสาวที่บ้านหลังหนึ่งหลังจากได้รับแจ้งแล้วรีบไปที่เกิดเหตุทันทีครับที่เกิดเหตุพบผู้เสียหายที่ชื่อว่านางบีครับอายุ33ปีแล้วก็ญาติ รอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอ,อกว่าระหว่างที่ตัวเองกำลังนอนหลับอยู่ก็ได้มีชายรูปร่างสูงเนี่ยมานอนทับร่างเพื่อทำการข่มขืนสักพักหนึ่งมีความรู้สึกได้ว่าชายคนนั้นกล่าวไม่ใช่สามีเพราะว่าสามีออกไปหาส่องหนูตามทุ่งนาซึ่งน่าจะยังไม่กลับเข้าบ้าน จากนั้นตนจึงตกไปที่ใบหน้าของชายคนดังกล่าวนั้นจะนวนสองครั้งชายคนดังกล่าวได้พยายามขอโทษและตนเองจึงร้องตะโกนให้ญาติและก็เพื่อนบ้านมาช่วยก่อนที่ชายคนดังกล่าวนั้นจะวิ่งหลบหนีออกไปตามความบืดแต่ตนจําได้ชัดเจนว่าชายคนดังกล่าวคือเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านห่างกันไปประมาณสักร้อยเมตรต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปที่บ้านหลังดังกล่าวตามที่ได้ข้อมูลมาก็เจอนายปียนิดนมสกุลยังเป็นบุญหรือนายออยอายุ26ปี เป็นคนซับใหญ่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชายภูมิกำลังนอนอยู่ในเปลหน้าบ้านเจ้าหน้าที่จึงร่วมกันจับกลุ่มตัวผู้ต้องหามาสอบอย่างละเอียดที่สพซับใหญ่โดยในออยนั้นให้การรับสารภาพาว่าก่อเหตุจริงเนื่องจากความเมาซึ่งก่อนหน้านี้5วันเคยเสพยาบ้ามาแต่ตรวจชีไม่พบว่าเป็นสีม่วงยอมบพราะเสียใจแล้วก็อยากจะฝากขอโทษผู้เสียหายทางด้านพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาว่ากระทำการข่มขืนกระทำชัเหลาผู้อื่นโดย ขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังปะทุสลายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถจะขัดขืนได้ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป